ทุกคนครับเดี๋ยววันนี้มาดูนี่ครับถัง ลงสี เรียบร้อย ติดที่จงที่จับเตรียมพร้อมส่งครับมีหลายขนาดครับผมเดี๋ยวมาดูนะเขา ติดไอตัวขนาด3 นิ้วครับผมนี่ครับ เล็กกระปุกกระปิกเลย <laughs> นี่ครับ ติดตัวยู 3 นิ้ว ตัว3 นิ้วจะมีหูด้วยนะครับทุกคน แต่ถ้าใครสั่งไม่ใส่ก็ได้เนาะ
บ่ใส่ก็ได้ส่วนมากเขาจะบ่ใส่บางคนเขาก็ใส่
อ๋ออันนี้เขาสั่งว่าใส่แต่
อันนี้เขาสั่งใส่
อ๋อแต่ปกติจะไม่ใส่เนาะอ๋อโอเคนี่ครับผมอันนี้จะเป็นลูกค้าเขาสั่งให้ใส่นะครับแต่ปกติเราจะไม่ใส่นะครับถ้าเป็นแบบปกติ
บ่ใส่ เจ็ด
นี่ครับ <laughs> นี่3 นิ้ว นี่จะเป็น3 นิ้ว เรียงเลยครับผม อันนี้4 นิ้ว
แปด
4 นิ้ว อันนี้5 นิ้ว
เก้า
6 นิ้ว นี่7 นิ้ว 8 9นี่ครับทุกคน จะนี่ครับ นี่ครับทุกคน <laughs> เรียงกันเลยครับผมนี่ครับ3 4 5 6 7 8 9นี่นะครับเดี๋ยวซูมทางไกลให้ดูก่อนมาเดี๋ยวมาดูกันใกล้ๆนะครับผม นี่นะครับ อันนี้3 นิ้ว ปกติจะไม่ได้ใส่หูข้างให้นะครับอันนี้4นี่เลย 5 6 7 8 9เปิดฝาให้ดูครับผม นะครับ9 นิ้ว ใหญ่มากนะครับ9 นิ้ว ดูครับใหญ่8 นิ้ว นี่7 นิ้ว 7 นิ้วนี่จะเป็นไซส์กลางๆเลยนะครับทุกคน 7นี่6ส่วนใหญ่7นิ้วเนี่ยจะเป็นไซส์แม่ค้า เอาไว้ใส่ตังทอนลูกค้านะครับ <laughs> 6นิ้วเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็น เอาไว้ให้ เป็นออม อันนี้5นิ้วนี่5นิ้วก็ตะมุตะมิครับให้เด็กๆออมได้ ส่วน4ก็ออมได้ครับผม4ก็ออมได้เนาะ หรือจะเป็นของชำร่วยก็ได้นะครับแต่สีนี้อาจจะใหญ่ไปนิดนึงถ้าเป็นของชำร่วยแนะนำให้เป็น3นิ้วนะครับทุกคนนี่ครับปกติเราจะไม่ได้ใส่หูให้นะครับ อันนี้คือลูกค้าเขาสั่งให้ใส่หูเห็นเราก็ทำ แบบใส่หูให้ นี่นะครับ4นิ้ว นี่นะครับ เดี๋ยวถ่ายซูมออกมาด้านนอกให้ดูเลยครับ นี่นะครับ จะได้เปรียบเทียบกันเลยครับผม <laughs> อันนี้ก็จะเตรียมส่ง ครับทุกคน
พร้อมกับมันหกมันจะลงเงาไว้ที่นี่
นี่ครับอันนี้ก็เรียบเตรียม ติดตัวจับนะครับอันนี้ยังไม่ได้ติดนะเราเจาะรูให้ตัวจับ ขนาด4นิ้ว นี่
อย่างที่แจ้งสั่งบ่หันสี
นี่ครับทุกคนโอเคครับผมเอาละครับผมสวัสดีครับ